สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้า อุ๊งอิ๊งขอพลังคนเสื้อแดง ลั่น หากชนะเลือกตั้งจะทำให้ประเทศชาติเจริญอีกครั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้างสรรพสินค้า อิมพีเรียล สำโรง จังหวัดสมุทรปราการ พรรคเพื่อไทยจัดงานครอบครัวเพื่อไทยสมุทรปราการ บ้านหลังใหญ่ หัวใจดวงเดิม นำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสุทินคลังแสง รองหัวหน้าพรรค นายประเสริฐ จันทระรวงทอง เลขาธิการพรรค และสสพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมงาน นางสาวแพทองธารกล่าวตอนหนึ่งว่า ครอบครัวเพื่อไทยเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่พรรคออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหารัฐธรรมนูญที่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างประชาชนกับพรรคการเมือง ทั้งที่สมัยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เรามีสมาชิกพรรคกว่า สิบสี่ ล้านคน แต่รัฐประหารได้พรากประชาชนไปจากพรรค วันนี้เราจะมารวบรวมทุกคนอีกครั้ง เพื่อกลับมาอยู่ด้วยกัน และเตรียมพร้อมกับศึกครั้งใหญ่ที่จะเต็มไปด้วยกับดักจำนวนมาก ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศดีกว่านี้ เราต้องได้อำนาจรัฐ จึงจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ บันไดขั้นแรกคือแลนด์สไลด์ พรรคจะชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลาย แต่จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าพี่น้องคนเสื้อแดงไม่ร่วม และพี่น้องไม่อยู่เคียงข้างพรรคเพื่อไทย สิบกว่าปีที่ผ่านมาการเมืองของประเทศนี้ไม่สร้างสรรค์ ทำลายครอบครัวมากมาย หลายคนเป็นผู้สูญเสีย หลายคนไม่สามารถอยู่กับคนที่รัก ไม่ได้รับความยุติธรรม ดิฉันนับถือหัวใจพี่น้องคนเสื้อแดงที่ผ่านความเจ็บปวดมา แต่ยังมีหัวใจประชาธิปไตยอยู่เคียงข้างมาตลอด วันนี้ดูเหมือนไม่มีทางออก แต่เชื่อว่าถ้าเราชนะเลือกตั้ง จะทำให้ประเทศชาติเจริญอีกครั้ง เราต้องการพลังจากพี่น้องคนเสื้อแดง ถ้ามีอุดมการณ์ประชาธิปไตย นั่นคือเรามีอุดมการณ์และหัวใจเดียวกัน ขอบคุณพี่น้องคนเสื้อแดงที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน วันนี้กลับบ้านของเรา กลับมาทำให้บ้านหลังนี้แข็งแรงเหมือนเดิม ความคืบหน้าล่าสุด รำลึก สิบสอง ปี เสแดงจากไป ลูกเชื่อ หลายอย่างเปลี่ยนไป ความจริงชัดเจนขึ้น สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทางเข้าสถานีรถไฟฟ้า ใต้ดิน สายสีลม ฝั่งสวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร นางสาวขัตติยา สวัสดิผล หรือน้องเดีย อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ลูกสาวของ
พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดง ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตที่จุดดังกล่าวเมื่อ สิบสอง ปีก่อน โดยนางสาวขัตติยาได้นำช่อดอกไม้ไปวางณจุดที่พ่อถูกยิงเสียชีวิต นางสาวขัตติยาเผยว่าขอบคุณทุกคนที่วันนี้มาร่วมรำลึกครบรอบ สิบสอง ปีที่พ่อถูกลอบยิงหลายปีที่ผ่านมาคนไม่เยอะขนาดนี้ แต่บ้านเมืองเราตอนนี้น่ะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป ความจริงที่เริ่มปรากฏชัดเจนมากขึ้น ต้องขอบคุณทุกคนด้วย ไม่ว่าอีกกี่ปีผ่านไป เสแดงจะอยู่ในใจของทุกคน ไม่มีอีกแล้ว คนที่เสียสละ เกียรติยศ เลือดเนื้อ ทุกสิ่งอย่าง คนอย่างเสแดงไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ ให้ไปหายศไหนๆ ก็ไม่มีใครเสียสละเพื่อเราอีกแล้ว ทั้งนี้ผู้ชุมนุมจุดเทียนแดง ยืนชูสามนิ้ว พร้อมร้องเพลง นักสู้ ธุลีดิน และแสงดาวแห่งศรัทธา พร้อมตะโกนก้องว่า ที่นี่มีคนตายก่อนจะแยกย้ายกันเดินทางกลับ
ความคืบหน้าประวิตรลั่นไม่มีปัญหาปมประยุทธ์เป็นนายกแปดปีพยักหน้ายันอยู่ครบเทอมเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะครบแปดปีกังวลหรือไม่ว่าไม่กังวล เมื่อถามว่าศึกษาข้อกฎหมายในเรื่องดังกล่าวแล้วใช่หรือไม่พลเอกประวิตรพยักหน้ารับพร้อมกล่าวว่าเรื่องแปดปีไม่มีปัญหาผู้สื่อข่าวถามถึงความชัดเจนในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพลเอกประวิตรย้อนถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่ยื่นเมื่อถามย้ำว่าพลเอกประยุทธ์ได้ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินแล้วใช่หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่ายื่น เมื่อถามว่ามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบจนครบเทอมไม่มีปัญหาอะไรใช่หรือไม่พลเอกประวิตรพยักหน้า และถามย้ำว่าแล้วสมัยหน้าจะเป็นอย่างไร พลเอกประวิตรกล่าวว่าอีกเรื่องหนึ่งผู้สื่อข่าวถามว่า ในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อนเปิดสมัยประชุมสภาหรือไม่ พลเอกประวิตรไม่ได้ตอบคำถามและขึ้นรถออกจากทำเนียบรัฐบาลความคืบหน้าพิเชษฐ์แจงวุ่นคุยทักษิณไม่มีเรื่องล้มรัฐบาลลั่นไม่ยอมถอยสอบต่อปมท่อส่งน้ำ อี อี ซี นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ และหัวหน้ากลุ่ม สิบหก กล่าวถึงคณะกรรมการกฎหมายและข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐมีมติลงโทษไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมของพรรค หก เดือน กรณีไปเคลื่อนไหวร่วมกันกับฝ่ายค้านในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าการกล่าวหาตนทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับพรรคนั้น ความจริงนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโทรมาชวนจึงไปกินข้าวด้วยในฐานะคนรู้จักกัน ตนไม่ได้เป็นฝ่ายโทรไปชวน เมื่อมากินข้าวเลยพูดคุยในเรื่องของโครงการท่อส่งน้ำ อี อี ซี ที่เห็นตรงกันเรื่องความไม่โปร่งใส ไม่ได้วางแผน หารือในการล้มรัฐบาล นายพิเชษฐ์กล่าวต่ออีกว่า ส่วนการโทรศัพท์พูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เนื่องจากระหว่างรับประทานอาหาร นายยุทธพงศ์โทรศัพท์หาคุณทักษิณ เมื่อคุณทักษิณทราบว่าตนรับประทานอาหารอยู่ในวงก็พูดคุยด้วย เป็นการสนทนาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบปกติตามมารยาท เพราะเคยเป็นรัฐมนตรีในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายก เรื่องนี้มีพยานที่อยู่ในโต๊ะอาหาร ทั้งประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายมนูญ ศิวาภิรมย์รัตน์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ สอบถามได้เลยว่าไม่มีการวางแผนคุยในการล้มรัฐบาล การจะล้มรัฐบาลต้องทำในที่ลับ ไม่ทำในที่แจ้งเปิดเผย ให้ใครเห็น ยืนยันแม้จะถูกพรรคพลังประชารัฐห้ามทำกิจกรรมยุ่งเกี่ยวกับพรรค หก เดือน ผมก็ยังทำหน้าที่สสต่อได้ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม สิบหก โดยจะเดินหน้าตรวจสอบความโปร่งใสในโครงการท่อส่งน้ำ อี อี ซี ต่อไปไม่ถอยแน่ นายพิเชษฐ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ประวิตรไม่กังวลปม บิ๊กตู่นายก แปด ปี ยันศึกษาข้อกฎหมายแล้ว อยู่ครบเทอมแน่ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะครบ แปด ปีว่าไม่กังวล เมื่อถามว่าศึกษาข้อกฎหมายในเรื่องดังกล่าวแล้ว ใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรพยักหน้ารับ พร้อมกล่าวว่าเรื่อง แปด ปีไม่เป็นปัญหา ผู้สื่อข่าวถามถึงความชัดเจนในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พลเอกประวิตรย้อนถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่ยื่น เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์ได้ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินแล้วใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่ายื่น เมื่อถามว่ามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่บริหารจนครบเทอมไม่มีปัญหาใช่หรือไม่พลเอกประวิตรพยักหน้า เมื่อถามย้ำว่าแล้วสมัยหน้าจะเป็นอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวว่าอีกเรื่องหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามว่าในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อนเปิดสมัยประชุมสภาหรือไม่พลเอกประวิตรไม่ตอบคำถามและขึ้นรถออกจากทำเนียบรัฐบาล